ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสบายดีกันไหมครับมาวันนี้เราพาไปเที่ยวพัทยานะครับเรามาแวะ สถานี เขาเรียกว่าสถานที่บริการทางหลวงบางปะกง1นะครับเนี่ยเป็นสถานที่ที่ รถแทบจะทุกคันเลยแวะฉี่กัน <laughs> ไม่ใช่แค่แวะฉี่อย่างเดียวเขาแวะกินอาหารกันแหมนะครับอันนี้ก็ นี่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็คือวันเสาร์นะครับเพลินวันนี้เราจะไปเที่ยว ที่พัทยานะครับก็เลยระหว่างทางเกิดหิวออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่ 8:30 ละนะครับก็เลยมา แวะทานข้าวแล้วก็ชิงช่องนะครับเนี่ยก็เลยแวะ ถ่าย ว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะครับลองดูนะครับใครที่เคยมาแล้วก็ไม่เป็นไรไปดูคลิปอื่นเลยครับ <laughs> ส่วนที่ใครที่ยังแบบอยากจะรู้อัปเดตว่าเดี๋ยวนี้มีเป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ยก็ดูกันต่อนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยมาก็ เชิญ ทัศนาได้เลยนะครับนี่ร้านที่เห็นเนี่ยก็มีพวกร้าน ต้มเลือดหมูนะครับ มีต้มเลือดหมูมีข้าวเมียมีข้าวราดแกง นี่นะครับเนี่ยก็มีพวก ผลไม้แพ็คนะมีหมูปิ้ง เนี่ยโอ้หมูปิ้งเขาวางแบบเป็นชั้นๆอย่างนี้เลย โอ้ หมูไม้ใหญ่ดีนะครับมีหนมจากด้วย นะ ส่วนใครจะซื้อกินในรถหรือว่าจะนั่งกินเขาก็มีที่นั่งนะ เนี่ย มีข้าวมันไก่ตอน โอ้ยวันนี้มีคนมาเที่ยวที่พัทยากันเยอะพอสมควรนะ อาจจะเนื่องจากว่ามา เที่ยว โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะเวลาเขาจองที่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาเก็บแต้มมาเที่ยวกัน นะอันนี้ข้าวราดแกง เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะวันนี้เราก็ มาเก็บแต้มนะครับ <laughs> เราเที่ยวด้วยกันเราจองเขาไว้ละนานพอสมควรนะครับ ทีนี้เราก็ มาเที่ยวให้มันหมดโครงการไป เนี่ยเป็นร้านขายของฝากนะเนี่ย วันนี้คนมา เยอะนะเยอะเยอะ เนี่ยมากินข้าวกันมาซื้อกาแฟ นะครับเนี่ย มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วขอเดินแบบ ปกติแล้วกันนะไม่ได้แบบว่าเจาะเข้าไป เนี่ยร้านขายของฝากนะครับ เนี่ยขนมโมจิไดฟุกุ แม่กุหลาบ โอ้ ทุกแม่เลยนะครับมารวมกันที่ร้านนี้ <laughs> นะเนี่ยนะครับมี ข้าวเกรียบนะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกสำนักงานของกรมทางหลวงนะครับ มีร้านอาหารบ้างมีห้องน้ำนะครับเนี่ย มีฮ่องกงนูดเดิลมีคาเฟ่อเมซอนมีคิสปี้ครีม นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดังกินโดนัทโอ้เขาออกโปรโมชั่นใหม่สวยเลย6ฟรี1นะครับ อันนี้ก็เย็นตาโฟ เย็นตาโฟ เครื่องทรงเหรอ ทำไมเขาไม่ใช้คำว่าทรงเครื่อง <laughs> เย็นตาโฟเครื่องทรงของ อาจารย์ ท่านหนึ่งนะครับ นี่ เราค่อยๆ อันนี้ไส้กรอก นี่อันนี้ก็เป็น ข้าวหลาม น่ารักน่ารัก นี่บะหมี่กรอบนะครับมีน้ำผึ้งด้วย ลูกชุบขนมลูกชุบ เว้นเป็ด วุ้นเป็ดเว้นเป็ดได้ไงวุ้นเป็ด55 บาทนะครับมีลูกชงลูกชิ้นเนื้อหมู นี่นะครับคุยก๋วยเตี๋ยวปลา ข้าวหน้าเป็ดนี่นะครับนี่ ก๋วยจั๊บ ข้าวราดแกง ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นประมาณ อย่างนี้นะ นั่งกิน จะมีร้านกาแฟสวยๆเก๋ๆก็มี นะโอ้ร้านต้มเลือดหมูร้านนี้ คนนั่งกินกันเยอะ เนี่ยข้าวหมูมีข้าวหมูกรอบ แต่ละร้านก็สะอาด นะครับ ข้าวขาหมูก็อยู่ในราวๆ70-80 บาท ข้าวแกง1อย่าง50 บาทนะครับนี่มีน้ำพริกปลาทู นี่ของฝากนะครับนี่ ร้านกาแฟสดก็เยอะแยะเลยนะครับ เราพามาเดินดูคร่าวๆนะครับไม่ได้เดินดูหมดนะถ้าใครอยากดูหมดก็ สามารถเดินทางมาได้ด้วยตัวเอง <laughs> มาดูได้ เราแค่ มา คือเราเป็นนักท่องเที่ยวเนาะแล้วก็เจออะไรนะเจออะไรสวยๆงามๆแล้วก็ถ่าย เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปจริงจังอะไรมากดูเพลินๆครับบางคน โอ้จะต้องอย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ มาเที่ยวเองดีกว่าแล้วจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นร้านเบลลินี่นะ โอ้โห น่าคนนั่งกินกันเยอะนะเพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกประมาณ34 องศานะครับ ก็เริ่มแล้วล่ะ ยังไม่ค่อยร้อนมากเท่าที่ควร นี่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านของฝาก นะครับนี่ขนมปังสังขยา วุ้นเป็ด วุ้นคุณอุนะ นี่ นอกจากจะมีหลายแม่แล้วก็ต้องมีหลายคุณด้วยนะครับ <laughs> อาหารขนมของฝากก็มีหลายคุณเหมือนกันนะครับ ร้านนี้กว้างดี แล้วก็ มีชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะนะ นี่อันนี้ขนม ขนมขบเคี้ยว ไอติมพระนคร โอ้ร้านนี้คนนั่งกันเยอะเลย นี่นะ นี่ชาวต่างชาติที่เดินเดินก็มีคนจีนคนอินเดียนะ ที่เดินผ่านเราไป เยอะแยะเลย นี่ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึง โอ้ร้านนี้เขาบอกว่าไม่อร่อยกินฟรีนะเนี่ยข้าวแกงจานละ40 บาทนี่ร้านนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเกาเหลาหมู ต้มเลือดหมูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านต้นๆของทางเข้านะครับเนี่ยเวลาเรามาก็ คนส่วนใหญ่ก็ จะเล็งจะจอดอยู่แต่ตรงจุดนี้เนาะเขาก็ไม่ค่อยขับเข้าไปถึงข้างใน ก็ไม่รู้เป็นยังไง <laughs> ทั้งที่ที่จอดก็เยอะแยะนะ นี่โมจิไดฟูกุอะไรพวกนี้ เยอะแยะเลย นะขนมของฝากมีกุนเชียง หมูหยองนะครับปั้นคลิปอะไรเพียบเลยเห็นไหม ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ย ข้าวเหนียวก็ก้อนเบ้อเริ่มเลย นี่ร้านนี้สวยดีนะครับเป็นร้านกาแฟ นี่ร้านนี้ขายของชำร่วยด้วย พวกหมอน กระเป๋า ผ้านะกระเป๋าผ้ามีหมอนด้วยนะ อ๋อนี่ อันนี้คือ ถั่วทอดอัมพวาขายคู่กับ อันนี้เลยนะครับสาหร่ายมีขนมครกด้วยนะ ตรงนั้นก็จะเป็น ห้องน้ำละ นี่คือต้นซอยเลยแล้วก็มีแมคโดนัลล์นะครับเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้แบบว่าโอ้โหคนแบบว่าไปเที่ยวพัทยากันเยอะแยะเลยดูดิ เนี่ย โอ้โห คิวยาวๆเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเดินกลับไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างตรงนั้นนะเดี๋ยวไปตั้งต้นตรงกลางแล้วกัน เดี๋ยวจะขอเดินย้อนกลับ มา ตามเส้นทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับเผื่อจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งนี้มันล่มไม่ใช่หรอก ขนมจีบซาลาเปาเย็นตาโฟนะ โน่นเห็นป้ายราคาไกลๆนะมีต้มกระดูกหมูเห็ดหอม นะครับนี่ มีต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมูแยกนะเขาขายหมดเลยอะไรที่สามารถ ซื้อกลับบ้านได้มีหมดนี่ โอ้ น้ำมะม่วงมาแล้วเนาะ มะม่วงชมพู่หมูกระจก นี่กระยาศาสตร์ เนี่ยมีน้ำผึ้ง ข้าวหมูกรอบเนี่ย เมื่อก่อนเคยมานั่งกินแถวๆนี้นะแต่มีความรู้สึกว่าบางอย่างก็แพงแพงเนาะ เลยตัดสินใจว่าซื้อกลับไปกินบ้านดีกว่าแต่ไม่ได้ซื้อแบบ อาหารสดอย่างนี้นะ ซื้อพวกอาหารแห้งอะไรอย่างนี้ดีกว่า เพราะบางทีแบบว่า ต้องลองมากินเองนะบางทีก็เจอแต่มันก็อร่อยทั้งนั้นแหละอร่อยทุกอย่างเลยนะครับแต่บางอย่างก็โอ้โหราคาก็แพงเหมือนกัน นะ บางทีก็แบบว่าเป็นราคาแบบ ชาวต่างชาติเนอะทั้งที่เราก็บอกว่าเราไม่ใช่ชาวต่างชาติ <laughs> แต่เราก็ต้องจ่ายในราคาชาวต่างชาติโอ้อะไรกันเนี่ย ดูข้าวขาหมูเดือดพุดๆเลย เนี่ยดูดิ ข้าวราดแกงเขา ไฟสีสันเขาก็สวยนะเนี่ยมีส้มโอขายด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขายพวกขนม ทองหยิบทองหยอดนะครับ เราไม่ได้เข้าไปนะเราไม่ได้เข้าไป ถ่ายมาให้ดูบรรยากาศว่า เดี๋ยวนี้เขามีอะไรขาย อันนี้ก็ข้าวเกรียบใช่ป่ะ อ๋อทองม้วนทองม้วนสดเนาะครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับ นี่ขาหมูต้มโค้กนะ โอ้โหแทบจะทุกร้านเลยมีแต่ขาหมูนะครับ นี่ข้าวหมูกรอบหมูแดง อ๋อ เย็นตาโฟเป็ดตุ๋นต้มยำนะครับนี่ และระหว่างที่เดินทางมานะนี่ก็ช่วงสงกรานต์มาไม่นานนะรถบางคันก็ยังไม่ได้ล้างแป้งออกจากรถเลยนะ อันนี้โอ้ เห็นปลาทูแล้วก็โอ้โหน่ากินน่ากินปลาทู ส่วนใหญ่ร้านก็จะซ้ำๆกันนะ นี่อะไรครับเนี่ย อ๋อ เป็นผลไม้อ๋อผลไม้แห้งเนาะอ๋อครับ อันนี้ขนมลูกชุบนะครับโมจิ หมูอบกรอบนะ อันนี้ก็ชาไข่มุกนะ นี่ป้าเขาทำอะไรเอ่ย เม็ดเป้งลูกเป้งๆเลยครับ อ๋อกำลังขัดตะแกรง ปิ้งไส้กรอก <laughs> นี่ frozen food นะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ดูดิรถยังมาเรื่อยๆเลยเนาะ โอ้ แต่เมื่อหลายเดือนก่อนได้ข่าวว่าแถวนี้มีเรื่องกัน <laughs> แย่งที่จอดรถนะถ้าใครได้ตามข่าวนะอ่ะไม่ต้องสนใจเรามาดูของกินกันต่อดีกว่าอันนี้ก็เป็นน้ำ อ๋อขวดน่ากินจัง กาแฟสด 50-60 บาทนะ ก็ราคาไม่แพงนะครับ เนี่ย คุณป้าเขากำลังทำ ขนมทองม้วนสดนะ นี่กำลังม้วนเลย นี่ข้าวหม้อแกง นี่ก็ขนมหม้อแกงนะครับนี่ <laughs> มีกาแฟกดด้วยนะ อะไรก็ได้ขายได้เงินนะครับ ทุกอย่างแบบ เป็นเงินเป็นทองหมด มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านแม่หญิงนะครับเนี่ยร้านแม่หญิงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมีขนมจีนน้ำยาด้วย ครับ เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเขาเสิร์ฟเป็นถ้วยเรืออย่างนี้เลย น่ากินน่ากิน คือ ร้านส่วนใหญ่มันก็จะซ้ำๆกันนะแต่ก็มีเป็นบางร้านที่แบบว่าหลุดมาแบบ หลุดแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ แบบเขาเสิร์ฟแบบ presentation เขาสวยดีนะครับ นี่อันนี้ก็จะสละ นะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเนาะ อันนั้นก็น้ำหวาน นอกจากกาแฟแล้วก็มีพวกน้ำชาบ๊วยอะไรอย่างนี้ นี่เกาเหลาเลือดหมูนะครับ นี่เลย เราเป็นคนชอบต้มเลือดหมูอยู่แล้ว นี่เมื่อกี้เราเริ่มจากตรงจุดนี้เนาะ ข้างฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพวกห้องน้ำสาธารณะนะครับเนี่ยจะเยอะนะเยอะมากเลยเห็นบอกว่ามี40กว่าห้องเลย นะอ่ะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นครับ ดูเป็ดย่างเนี่ย นะเป็ดย่างข้าวมันไก่70เห็นไหม ข้าวมันไก่70แล้วนะ <laughs> บางอย่างต้องเดินดูหลายๆรอบหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจ ข้าวราดแกง นะครับ นี่เป็นร้านขายขนมเนี่ย ของอบนะ ร้านกาแฟสดนะครับเนี่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเมื่อย เขาก็จะขายแบบนี่ เหมือนกับตลาดหนองมนนะเนี่ย แต่ร้านโดยรวมแล้ว ร้านอาหารส่วนใหญ่เขาก็สะอาดดี นะดูพื้นดูอะไรดูโต๊ะดูอะไรสะอาดนะครับ มีบางอย่างทำสดๆเลยนะวอฟเฟิลเนี่ยเห็นไหม วอฟเฟิลทำสดๆเลย เนี่ยนมโคก อันนี้ก็ทองม้วนสดนะทองม้วนมีหลายร้านเหมือนกันนะ อันนี้นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับคร่าวๆนะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปถึง อีกด้านหนึ่งนะ เมื่อกี้เราพาเดินไปแค่ตรงนี้ตรงนู้นนะเดี๋ยวจะซูมก่อน นู่นนะก็ไกลมากพอละ <laughs> เอาจริงมันมีอยู่2ปีกนะ ปีกทางขวามือก็มีนะ ก็ต้องไปอีก นะถัดจากเบอร์เกอร์คิงไปก็ อีก ยาวเลยนะครับแต่ว่าเอาแค่นี้พอเพราะว่า โอ้โหเมืองไทยตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับ นี่นะคนเดินทางกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากภาพนี้ไว้นะครับ ใครอยากรู้ว่ามีร้านอะไรน่าสนใจอีกก็ มีโอกาสมาแวะนะครับ คิดว่าแทบจะแวะกันทุกคัน <laughs> อ่ะโอเคครับวันนี้ สวัสดีครับ